ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญท่านชมได้ณบัดนี้ จะมาในท่าพรหมนั่งบ้างครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบว่าท่ามวยแต่ละท่าในวันนี้ท่ามวยแต่ละท่าในการไร่รำแบบฉบับมวยไทย มีที่มาที่ไปเชื่อมโยงศิลปวัฒนธรรม กำลังเล่าเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องจากวรรณคดีไทยเรื่องจากวิถีชีวิต เรื่องจากความ ที่เป็นการรบหรือแม้แต่เกร็ดสาระบางประการในอดีต อย่างวันนี้เองครับเราจะเริ่มก่อนที่จะรำมวยไทยเราเรียกว่าการเริ่มจากการ ไหว้ครู ซึ่ง ได้กำหนดอัตลักษณ์ท่ามวยที่สำคัญไว้ทั้งท่าเทพนมก้มกราบต่อพระแม่ธรณีถวายบังคมท่านี้ท่าปฐมต่อด้วยพรหม นะและต่อด้วยท่านี่เมขลาลอแก้ว ท่านจะเห็นได้ว่า ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มีฟ้าแลบฟ้าร้อง เกี่ยวพันกับท่ามวยนี่นะครับ นางมณีเมขลาล่อแก้ว รามสูรเห็นแล้วอยากได้ลูกแก้ว มาแย่งลูกแก้วแต่ว่านางเมขลาด้วยเป็นเทพเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ก็ล่อแก้วกวัดแกว่งจึงทำให้เกิดปรากฏการณ์เป็นตำนานเล่าขานเรื่องของฟ้าแลบและฟ้าร้องในปัจจุบันนี่คือที่มาของท่าเมขลาล่อแก้วที่ท่านได้ชมอยู่นี้ก็ไร่รำในแบบฉบับพรหมสี่หน้าคือสี่ทิศสี่ทาง ในท่าพรหมยืนนั้นเราจะมีทิศเบื้องหน้า ทิศเบื้องขวาทิศเบื้องซ้ายและทิศเบื้องหลังท่าพรหมนั่ง จะไปในทิศเบื้องหน้าทิศเบื้องหลังทิศเบื้องขวาและทิศเบื้องซ้ายที่เป็นอย่างนั้นเนื่องจากเหลี่ยมมวย และบรรพชนครูมวยไทยมีกุศโลบายแยบยลครับวิทยาศาสตร์การกีฬาล้วนๆเพราะการทำงานสลับซ้ายขวาเหลี่ยมซ้ายเหลี่ยมขวาเหลี่ยมซ้ายเหลี่ยมขวา เป็นเรื่องของการฝึกร่างกายในการทำงานซ้ายขวาอย่างอัตโนมัติจากท่ารำท่านจะเห็นว่าเปลี่ยนเหลี่ยมจากซ้ายไปขวาและประกอบไปด้วยท่าล่อแก้ว จบไปหนึ่งท่าขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับ ต่ออีกท่าหนึ่งเดียวนะครับ จากเมขลาล่อแก้วมาสู่พระแม่ธรณีบีบมวยผม ตำนานเล่าขานจากชาดกแห่งพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งบำเพ็ญเพียรใต้ต้นไม้ เพื่อที่จะบรรลุ แต่ว่าในขณะนั้นเองมีมารครับมาผจญมากมาย และ ทำให้ร้อนถึง พระแม่ธรณีครับได้ลงมาปราบมาร ซึ่งใช้ การบีบมวยผมให้น้ำออกจากมวยผมนั้นท่วม และจัดการกับมารที่มาผจญพระพุทธเจ้าในขณะที่นั่งบำเพ็ญเพียรจนทำให้สามารถ บรรลุ แห่งนิพพานจนทำให้สามารถได้ มีสมาธิบรรลุฌานได้เป็นที่สำเร็จ นั่นเป็นตำนานเล่าขานเกี่ยวกับ พระแม่ธรณีบีบมวยผม จากคำกล่าวจากคำกล่าวคำเอ่ยที่พุทธเจ้าว่าธรณีนี้นี้เป็นพยาน เรานั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ตรงนี้มานานแล้ว เมื่อได้ยินถึงพระแม่ธรณีก็ ลงมาได้ปราบมาร และมาจบที่ท่าพยัคฆ์ต้องกวางกวางเหลียวหลังและมาสู่ท่าครูของเราอีกเช่นเดียวกันคือท่า ย่านสุขเกษมแห่งมวยพระศึกษาของเราครับ เพื่อเป็นการบวงสรวงเพื่อเป็นการ ถวายมือให้กับเทพแห่งชาวพระศึกษาของเราในวันนี้คือองค์พระพระบดี ที่เป็นศักดิ์ศรีของเราชาวพระศึกษา ดังนั้นวันนี้จบด้วยท่า ย่านสุขเกษมขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับกราบขอบคุณทุกท่านที่ได้รับ